ครับผมสวัสดีครับครับผมเป็นพี่น้องปองไป ทุกท่านทุกคนพี่น้องครับผมครับสำหรับมื้อนี้ครับผม วันที่7พฤษภาคมพ.ศ. 2566พี่น้องครับผม ครับมื้อนี้มีนัดกันครับพี่น้องมาลงปลาครับผม บ้านหนองแคตำบลม่วงลาด อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับ มื้อนี้เพิ่น ได้จัดโซนสะดุ้งครับพี่น้องครับโซนทางพูนเป็นสะดุ้งครับ เป็นสะดุ้งแล้วก็มีแห อยู่คนละโซนกันพี่น้องครับผมครับเอาที่พาพี่น้องไป เลาะเบิ้งพี่น้องครับบรรยากาศก่อนลงสิเป็นไงพี่น้องครับผมไปส้มกันครับ โอ้เลยครับพี่น้องครับผม นี่ครับทีมงานครับ บางอ้นครับ เงียบปาก นี่ครับพี่ได้มือนี่คือบ่ บัง
ปลากำลังวนเข้าไหม
ใจเยียว นี่ครับเจียนเหียครับวันเหียเป็นไม่เดิน
วันนี้เราที่มาซ้อมอีกวันนี้
เตี้ยมันนี่ซ้อมอีกครับ สวัสดีเอาเจ้าครับพี่น้องมานี่
มาหลายแหมาหลายวันนี้
โอ้พี่น้องครับ เฮีย เส้นเฮียกับหลายเตือที่พี่น้องครับผมเฮียครับมีฟัง มีส้นแพร่จังหากครับส้นนั้น สะดุ้งตั้งหากครับพี่น้องครับผมโอ้ตั้งบนสะดุ้ง มาจากบาทบางนั่น ยินฟัง200มั้ง แพร่เด้ แพร่400สะดุ้ง
600กับ800
สะดุ้ง600สะดุ้งน้อย600ติ สะดุ้งใหญ่800พี่น้องครับผมครับ ป่าธรรมชาติครับผมนี่ครับ ก็จะภาพบรรยากาศก่อนลงพี่น้องครับผมเดี๋ยวมาเบิ้ง ลงบาทแดกสีเดือดซ้ำใดพี่น้องครับผมโอ้เสียนเหียไหลครับพี่น้อง
หลายก็ไปไกลนะ
หลายก้อนแล้วเนาะ น้ำก็หลายเพราะก็ไปไกลตั้งหาก
น้ำหลายก็ไปไกลเดิน
หลายก้อนแล้วเนาะ
แม่นเบิดทางตัวข่อยว่าน้ำ
นะครับผม ทำภาพบรรยากาศก่อนลงพี่น้องครับผม เดี๋ยวตอนลง มาชมอีกทีหนึ่งพี่น้องครับผมว่าจะเดือดซ้ำใดเลยพี่น้องครับผม น้องก็หลายไร่เลยพี่น้องครับผม ความลึกของน้ำก็ประมาณ2 เมตรขึ้นละครับผม เป็นปลาธรรมชาติพี่น้องครับผมแต่ว่ามีปลากระโฮ มีปลาข้าว ปลาปึงก็มีพี่น้องปลาชะโดหลักๆปลาชะโดปลาต้องไก่เนี่ยพี่น้องครับผม นี่ครับ ภาพบรรยากาศมันนี่ก็ บ่ค่อยแดดปานใดแล้วพี่น้องครับผม บ่ค่อยแดดปานใด เสียนแหกับนี่วันหยุดครับมาติดตามมาเล่นน้ำกันเลยพี่น้องครับผม ครับผมตอนนี้ก็ได้เวลาลงเลยพี่น้องครับผม เครื่องเสียง ทางผู้จัดกับว่ามีครับพี่น้อง <coughs> ได้เวลาลงแล้วครับวานกันแล้วครับพี่น้องครับผมเพียงใดครับพี่น้องครับมาลุ้นกัน นะครับ วานกันไปพี่น้องครับผมมาลุ้นกันครับ ได้เวลาลงแล้วพี่น้องครับผมหวานกันแล้วครับ เพียงใดมี แต่ในเพียงใดเนี่ยแหละครับผม โอ้แตกดีครับ ครับผมตอนนี้ก็มิดๆอยู่พี่น้องครับผม ตอนนี้มีเสียงเฮือเสียงห้าอย่างครับพี่น้องครับผมครับ น้ำลึกครับพี่น้องครับผม น้ำลึก แหลงบ่ทันแล้วพี่น้องครับผม ถือว่า แพนี่ก็หลายอยู่พี่น้องครับผม แพหลายแต่ว่า ตอนนี้เห็นเสียงครับผม มาลุ้นกันครับพี่น้องครับผมว่าหมองได้เพียงใดเนี่ยพี่น้องครับผมหายางเลาะเบิ้งสิล่ะ เอ๋เนาะขมิดเนาะ นี่ครับ หนองเลิง บ้านหนองแค่ ตำบลม่วงลาด อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ด ไอ้พ่อได้ปลดด้วยครับคุณปลายังนอนนั่น
ปลาแนนปลาแนน
<laughs> ปลาเนี่ย ครับสะดุ้งไงครับมาลุ้นเบิ้งสะดุ้งไงครับเห็นไหม
จ้าจ้าคือว่าตึกมาไปหลายจ้า
เขาสะดุ้งหลายตัวขึ้น
ใจเย็นครับใจเย็นตึกไปเรื่อยปลามันก็สั้นง่อม โอ้ขางฟังนี่ไหม
เบิ้งสะดุ้งนี่ครับ
ปลายังคนบ่อย
เป็นไงครับเป็นไง <laughs> คนหมด เฮ้ยโอ้ย
ห่างโพดที่พอห่างโพด ฮะ
ตัวซ้ำฝ่ามือออกได้เนาะ
โอ้สะดุ้งนี่กันรุดอีกแล้วนี่
วน7-8 เส้นเนี่ยยังต่ำ
เอาเป็นแม่เห็ดเป็นไม่ได้เชื่อมเป็น
เอาละครับสะดุ้งใหญ่ครับ สะดุ้งห้างพร้อมนี่ ฮึบ ฮึบ
แมน กินของใหญ่หน่อยใจเย็น
ฟง ไม่ยิ่งขาวอยากฝากเลยสะดุ้ง สะดุ้งที่ได้ไว้หน่อยเลย
เขาดังกลางขึ้นแล้วมาฝึกเลย
รุ่นปลาใหญ่ครับพี่น้องครับรุ่นปลาใหญ่ครับ
วันนี้ดีกว่าคมไปไหม
ฮึบ
เขาไปละที่เขาไปละ
ไปตึ้งแฮตแตกไปลงไปยุ่งหัว
รอดได้ได้นี่ หลอดหมดซ้ำนี่ วิ่ง
โอ้ยมันว่ามันหาเส้น6 เส้น
บ่ต่ำกว่า7แล้วครับนี่
เก้าเส้น
เก้า <laughs> เก้าเส้นนะโอ้ยเพิ่นไก่ใหญ่ไหม
โอ้
โอ้ใจเย็นปลาใหญ่ใจเย็น
นี่ครับเขาเอิ้นว่านี่เล่นของใหญ่ต้องใจต้องนิ่งครับ นี่สะดุ้ง
มาแล้วครับ
นี่ครับ
เอาครับ
สอง
เดือดครับเดือดดีเห็นเลยครับพี่น้องครับผม
ใหญ่ใจต้องนิ่ง
สองตัวพร้อมกันครับมาเป็นหมู่ครับนี่
เพื่อนเดียวตั้ง
โอ้ฮุบเอ้ครับพี่น้องตัวใหญ่เลยครับ
เอา
บ่ต่ำกว่า4 โลครับนี่
บัตรไว้ให้แม่นะ
ไม่ต่ำกว่า4 โล
เช็คได้ตอนเย็นน่ะ
โอ้ย
เอาตังค์ให้แม่
เข้าสองเลยติเข้าสองไก่หนึ่ง
ข้าวด้วยครับเด้อไปต้องการปล่อยปลาข้าว180 บาท มากองด้วยการเลยครับ
มันมีทำไมเด้ มึงเดี๋ยวยังกุญแจรถบ่
เอ้ยคมวางยากันเด้อบอกเขาลงนี่ทำไม
ปลากำลังสิวนขึ้นมาพี่ครับ
ไปเอาเฮียที่มา
ปลาตื่นเหียขึ้นมาหาสะดุ้งเลย
อ๋อวานรถ
ตึกแม่มาตึกนี่มาตึกบ้านนี่
กำลังหัด
เป็นจะกินเดี๋ยวซ้ำเดี๋ยวสองเส้นหามาให้เบียก
เฮ้ยครับ
ดำลงน้ำด้วยเลย
เนี่ยมาตึกนี่
นี่ก็บ่เป็นจะได้สอง
แต่ว่าตึกบ้านผ่านกระดูกเอาแฮที่นั่น
โอ้ปลาอะไร
โอ้ย
ซ้ำๆนี่เลยว่ะเมื่อเลยนี่โอ้นี่ดิโอ้ ได้ปลาตองอีกแล้ว รุ่นนี้อยู่ครับรุ่นนี้อยู่
12 เส้นเอาไปซ่อมรถน้ำยุ่งมั่งแม่
เอาปลาใหญ่ก็อย่างเดียวครับแค่นี้ปลาใหญ่
ใส่ใหญ่12 เส้น
ตามเส้น
ปลาตองธรรมดาครับ ตัวใหญ่ครับ
เอาแต่แม่แต่แม่ บอลยุ่งหลังอะนะ
ครับว่าง
โอ้ปลายังนั่น ปลาข้าวติ
แม่โทษกันเลยนะแม่
ปลาตองปลาตอง
โทษให้ยาข้าวนั่นนะแม่
ข้าวแต่แม่หางเงา
มันปลาข้าววิธีไป
โอ้สะดุ้งนี่ไหม โอ้สุดยอดเลย
ได้800 บาท
เจ้ามาเห็นหมอ
เย็ดได้สิ้นแล้ว เวลายก3 4เทียสุด
เอาครับ
เดี๋ยวตัวก็เจ้ามา
พ่อใดครับพ่อใดครับสะดุ้งครับแม่นแท้สะดุ้งสะดุ้งที่นี่ขึ้นเด็ด
ไงอัน
โอ้
เอาแม่
นี่ไหม
ยกแม่ยกแม่มันเข่าแล้วยกแม่
ท่านนี้ก็ได้ครับท่านนี้ปลาข้าวครับ นี่สงสัยปลาข้าวกับปลานางที่ปลายัง ปลาข้าวครับนี่ใจเย็นครับใจเย็นดีๆครับ
เอา100ไปปลาข้าวตัวนี้ไป
ปลาข้าวกับปลาตอง
100ไปปลาข้าวตัวนี้ไป
อืด มาตำโกโลนี่
เอา100 100ตัวนี้
ปลาข้าวครับได้แล้วครับนี่นะครับทีเด็ดครับ
โล
โลเครื่องบ่ขาดโลเครื่องบ่ขาด
นี่โอ้ปลาจอกันได้ดีครับ
ปลาจอดหาโลกว่า
โอ้ครับปลาขาวตัวนี้
โอ้6 โล 4
โลเท่าไหร่ครับ
อันนี้เพิ่นมา108ว่าซั่นก็108
โอ้ซื้อกับหนาบอด180โล 4
โล 4ครับ
โล 4 ขีดครับมีตัวใหญ่เลยครับปลาขาว
เอาไปนี่ล่ะเดี๋ยวไป
ครับโล 4
ตึก
ไปตรงสี่ตึก
ครับ
นี่แหละครับปลาขาวเป็นเสียครับ
ปลาขาว
ปลาเนื้ออ่อน
เอาถ่ายรูปเอาผู้ถ่าย
สุดยอดเลยครับผมนี่ไม่
เอ้านี่มันขาดถุงผมสิได้หาถุงโลไปซ่อนอยู่ตามันห่างครับ
ครับ จะมีได้ไปเรื่อยครับพี่น้องครับผมห่างๆได้ทีนึงครับโอ้ไปยังพุ่น มีม พุ่น ไปครับ ถึงแล้วครับผมสะดุ้งครับ
สะดุ้ง
ตกใจเลยครับผม ไม่บอกหอยครับ บอกหอยหลายอยู่ต้นไหม เอาห่าวกันมาเบิ้งครับพี่น้องครับผม ได้ว่าบังเดิน มีครับพี่น้องครับ โอ้พี่น้องครับขึ้นมาแล้วครับ พ่อเด็ดปลดพ่อเด็ดปลด แห่จากเส้นเดิน2 เส้น 5
เบิ่ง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 คะแนนน่ะเอาห่าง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  เอาขึ้นอีก
ครับผม
มันตามปวดอีกเดียว
เอาครับ นี่ปลาหยังครับผมเถอะ ปลากุ้มครับ นี่ครับ พ่อเด็ดปลดครับพ่อเด็ดปลด
ปลดทุกรอบ
<laughs> ปลดยังล่ะครับ
ปลดทุกรอบ
ครับผมนี่ครับนี่ตัวงามพี่น้องครับผม มีบอกเบิ่งทีมงานใหญ่พอพี่น้องเอ้ย
มาพอให้
หากินพอกันอีกแล้วครับผม ครับสวัสดีครับลุงเขียวครับ
สวัสดีครับผม
โอ้ต้องบุญลุงก่อนครับผม ครับสวัสดีครับ วันนี้พอถามมาติพอถา
โอ้พอถาจะผมบอกเรียกพอถาพอถาดูดิกำลังสมัยอยู่เลย
โอ้ครับพี่น้องครับผมได้แน่บ่เดิน
หัวตะเฮ็ด
นี่
อะไรอยู่หรอกจัก ได้เครื่องถุงแล้วพุ่น
โอ้ครับนี่ครับผม เป็นนี่ครับล้อมเลยครับพี่น้องครับผม
น้ำมันลึกน้ำมันไหล
โอ้ดำเลยครับเนาะ
ครับ 3-4 เมตรพุ่นละ
โอ้ครับ มาลุ้นครับ
ต้องหา
ว่าจะได้
ตัวพี่น้อง
จะได้ปลาอย่างแน่แหละพี่น้องครับผมมึงครับ
ว่าหากินสีก็สิ
ใส่ความสามัคคีครับพี่น้องครับผมพุ่นน่ะ โอ้ ลุงกวนแซ่บไหม ก้อยสุดยอดเลย
แต่บ่มีตัวใหญ่ว่ะ
ใหญ่เนาะสู่น้องกัน
สู่น้องนั่นว่าได้
สู่น้องสามสีว่าได้เห็นบ่
แม่น้องสามสีมีแต่ตัวละโลเลย
โอ้ตะมางนี่ก็มันเป็นชั่วโมงเหมือนเดิม
แป๊บเดียวครับพอเห็ดไปน้ำจับไปน้ำเด้
โอ้แม่นครับ ใส่แหเอ็นข้าวเดียวละเดียวห่างๆเอามาดูเบิ้งผลงานครับผมนี่ครับ โอ้ เต็มถุงอาญาครับ <laughs> ครับโอ้มันครับมัน นี่ยังตองบ่ลุงเขียวเดิน นี่ยังตองบ่ สุนบ่
มีอยู่
โอ้ยมุดแล้ว ลุงกวนใส่วิชามานแล้วมุดแล้ว
ยกขึ้นยกขึ้นน้ำหวานเอาแหบหมุนของมาพี่
ผู้ใหญ่ๆมุดจังซี่สุดยอด
ตามมาพี่ปลาปลาไหลปลาปลาไหล เออตามเอาแหของมาผมมาพี่ผมเพื่อให้สุเตียเขา เออเอานั่งเน็บไปเออ รถแหของมา แหมาดึงพี่ออกไปบัน มันออกเห็นไหมจับไปเห็นน้ำหวานจับไปจับ
ไม่ได้ลุงกวนขึ้นหมดนั่นพ่อยัง เออ หมดเน็กตีนแหครับย่านปลาออกครับพี่น้อง นี่ครับมองมันสิได้ มองมันสิได้ครับพี่น้อง ครับลุงกวนปลดแล้วล่ะพุ่น เสี้ยนนี่เลยครับมุดน้ำปลดปลาพี่น้องครับผม อันนี้เฮา ไปเบิ่งการลงปลาครับนี่ครับวิธีการหาครับเบื้องหลังของเพิ่นนี่จังซี่แหละพี่น้องครับผมนี่ครับโอ้ยใส่ความสามัคคีอีหลีพี่น้องครับ โอ้ลุงกรบุญน้ำนี่สุดยอดอีหลีเลย มุดบ่ได้แบบนั้นเนาะคุณไม่กำตัวไม่ตัวใหญ่เลย <laughs> มุดบาดได้ใบบาดนั้นครับเซียนอีหลีครับพี่น้องสมซื่อเซียนครับพี่น้องไม่ นี่ครับได้มาแล้วครับได้มาแล้ว นี่ครับเก็บสะสมไปเรื่อยครับเจ้าหน้าก็เต็มนี่ครับพี่น้อง
ครูบา จับนี่ไว้กัน
หมดอีกแล้ว
สั่ง LINE MAN มื้อนี้ มื้อหน้าลด 25%เมื่อสั่ง Starbucks ครบ 100 บาท จากนั้นใส่โค้ด cash 25
ลุง ใส่ว่าเอาปลาใหญ่อย่างเดียวเฮ้ยต่ำโอ้ เฮ้ยฮึบซ้ำนี่ออกมาได้ลุงเจ้านี่
บ่ยังครับบ่ยัง
นี่เสียดายครับ เอาแหทีลงกับบ่ได้ครับแหทีลงกับปลดยากครับ ไม่พุ่นพุ่นพ่วงอีกแล้วพุ่น ครับเริ่มจอมเริ่มผ่อนแล้ว
เอาลูกตุ้มไปดีก็ต่อ
เฮ้ยออกอีกแล้วโอ้
เอาไม้มาตุ้มไปดีก่อน
เฮ้ย พุ่นพุ่น
ออกอีกก็ตีนั่น
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว
เอาโป่งเอาโป่งเอากวางไว้ก่อน
โอ้ตัวงาม
เราดึงออกไป
เฮ้ย
รอดออก
นี่
ตัวนี้ออกว่าจับได้ก็ได้จับบ่ได้ก็ได้
ว้าตัวใหญ่ออกได้เนาะ เสียดาย
ตาม
พุ่มใจอันนี้อันดินเนี่ยหลอดไปเลยไหม
ตาม
เพี้ยนไหม
เออความแม่นตัวงามพี่น้องครับ
แต่เพี้ยนบ่ได้กิน บ่ได้มีอันนี้กินตัวนี้
ถือเหียเจเส้นว่าเป็นตัวหน่อยเด้
ตะเพียน3 ปี ตะเพียน3
ครับขึ้นมาอีกแล้วครับ นี่
รอดออกหมดตลอด
รอดออกหมด
จับเอาน้ำ ก็สั่นเอาตัวโตให้พวกเต็ม
หมดอีกแล้ว
เดี๋ยวไปต่อ
ครับผม
ต่อกันไกลถึงแล้วบักลา
เออไปอย่างนั้น
ออกไปจับ
ปลาเมียใหญ่พุ่น
ไรกวนใหญ่ไป ไรคือจังหวัดเอากับ
บ่บักตัวอยู่หั่นล่ะ
ที่เยื่อมกันเลยบ่
คือบักตามอยู่หั่นล่ะ
เองปลาเมียตัวโตงามครับพุ่น
ตามนี่ยามันฟูๆวะ
เออบักตามบ่บักตามมันออกไป บักต่อออกไป เพียเพียเพียเห็นบ่เพียสู้อยู่เพียแล้วมันสิรอดบ่
ตาใหญ่
เออปากกาใหญ่มีม
ว้ายตอนนี้เสียนมาทุ่ม
ลุงกรหมุดจับมาเลยครับพี่น้องคุณ
ไหลพอหมดกินได้ถามไหม
ไปยังลูกเขียว
ตั้งไหน
ซุ่นใหญ่แท้
หมดน้องสิน้ำพกวัดนี่ละ
แย่ง
โอ้ยไปแย่งกันเนาะ แง่นเจ็ดเส้นมาติดไปแย่งมาตัวยังหมดติด
พอแล้วมันรอด
ไปซ้ำแขนหมดแล้วติด
คนนี้คุ้มตะปีไม่ไปแม่นบ่ได้
นี่ครับนี่ครับลุงกรกำลัง เบิ่งครับเน็กตีนอยู่ครับ
ยับเขาเรื่อยๆต่อน้ำ
เดี๋ยวบ่ขึ้นไหลบ่ขึ้นเดี๋ยวพอถอนไปกองไว้ดีก่อน สูตรจริงของน้ำพอถอน
เออมีแต่ปลาตะเพียนตัวงามครับ
เอาละ คู่ไป
มาอีกแล้วครับหมุดบาทได้ใบบาทนั่นครับ มีอยู่ในกอดทรงก็มี ครับ นี่ครับเจ็บเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ได้หลายแล้วได้หลายแล้ว
โอ้ตัวนี้แม่ตาม
ยัง
ตัวมันแล่นไม่แห้งไปใส่นี่
มันแลนอยู่นี่ละมันอยู่ในนี่มันแหงในขังในมันก็แลนได้อยู่